สาวรจนากินข้าวกับอะไรวันเนี้ย
กินข้าวกับปลานิล
อ๋อกินข้าวกับปลานิล
อร่อยไหมปลานิล
อ่ะ
อร่อย
อร่อยเนาะ
อืม ทำยังไงกินอ่ะ
ต้มกิน
อืมต้ม
ต้มกิน ต้มยำหรือว่าต้มธรรมดา
ต้มธรรมดานี่แหละ
อืม
พอยังกินแบบอ่ารสจัดจ้านไม่ได้ใช่ไหม
อยากต้มยำก็มันไม่มีใบมะกรูด
อ๋อใบมะกรูดไม่มีเลยเหรอ
อืมไม่มี
ไม่มี
หมู่บ้านไม่ไม่ได้ปลูกกันนะ
ไม่ ไม่ได้ปลูก
อ๋อ ที่หมู่บ้านนี้ไม่ได้ปลูกใบมะกรูดมีแต่
มีแต่ใบมะนาวอย่างเดียว
อืม
มะนาวอย่างเดียว
มีแต่ใบมะนาว ข่าตะไคร้ ปลูกไหม
ปลูกอ่ะ
อืมก็พอได้
อยู่
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงเนาะบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยประเทศนอกก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องพ่อน้องปาล์ม Channel พี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อนี้ก็ ตอนค่ำๆมืดๆพี่น้องเอ๋ยเนาะ ทางพ่อน้องปาล์ม Channel ก็ได้มาถ่ายคลิป พูดเรื่องสาวรจนาพี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นพูดไทยแล้วพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ มื้อนี้เพิ่นพูดไทยแบบ เต็มคำเต็มปากอะไรพี่น้องเอ๋ยเนาะกะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเรื่อง ที่เพิ่นพูดไทยนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อนี้ก็ทางบ่าวบอยก็ออกมา พอน้องปาล์มก็ออกมา เว้าก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะ เดี๋ยวค่อยไปพัง จากปากสาวรจนาเพิ่นพูดยังไง ทำอย่างไรเนาะ เพิ่นพูดไทยพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ก็ได้ มีโอกาสเข้ามา ก็เลยมาเว้าเรื่อง สาวรจนานั่นแหละเพิ่นพูดไทยพี่น้องเอ๋ยเนาะทางบ่าวบอยก็ ทางพ่อน้องปาล์มก็อาจจะ ให้พ่อแม่พี่น้องพังนำกันนั่นแหละเนาะทาง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ กด ซับสไครบ์ให้แน่พี่น้องเอ๋ยเนาะ ทางพ่อน้องปาล์มนี่ก็ ทำคลิป ช่องพ่อน้องปาล์มนี่ก็ยังบ่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์จักเทื่อพี่น้องเอ๋ยเนาะให้พ่อแม่พี่น้องติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะ อยาก ให้ผ่านนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่คลิปของพ่อน้องปาล์มอาจจะ มีสาระแน่บ่มีสาระแน่กะ บ่ว่ากันพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า คลิป กำลังสร้างกำลังทำพี่น้องเลยเนาะแต่อยากให้มันผ่านเนาะช่วงนี้ก็ได้ เรื่องสาวรจนานั่นแหละเพิ่นพูดไทยพี่น้องเลยมื้อนี้ก็ ทั้ง บ่าวบอยเพิ่นได้ไปถ่ายเพิ่นก็ได้พูดไทยนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ มาถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชมนำกันเนาะ เรื่องการ พูด คำเว้าคำจาเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเลยเนาะ ทางพ่อน้องปามาถ่าย ค่ำๆมืดๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้ถ่ายคลิป มาเจอกับ เอฟ ซี คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้ อาจสิ บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะก็ มาเว้าลิ้นเว้าหัวกันพี่น้องเอ้ยเอามาโอ้ล้มน้ำกันเนาะ ในคลิปพอน้องปาล์มพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเฮาก็ได้มาถ่ายอัปเดต เรื่องราวหลายๆอย่างหลายๆเรื่องพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เรื่องเฮ็ด YouTube นี่แหละก็ยังบ่ผ่านจักเทื่อทางช่องพอน้องปาล์ม Channel นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก็พยายามทำให้มันผ่านเนาะกับทาง พอน้องปาล์ม Channel ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า บ่มีเวลาเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่วยเป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องเนาะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ และ ให้ พ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็กดติดตามให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็หลายท่านหลายคน เนาะอยากให้เห็นหลายๆช่องนั่นแหละพี่น้องหลายๆ แบบ อยากให้คนเห็นอะไรพี่น้องเลยเนาะแต่บ่ฮู้ว่า สิ มีอยู่บ่แบบนั้นพี่น้องเลย ก็ ช่วย กันแน่พี่น้องเลยเนาะ มื้อนี้ก็ทางพ่อน้องปาวก็ตอนค่ำๆมืดๆพี่น้องเลยก็ได้มาโอ้มาล้มนำกันนั่นแหละเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิป ให้เบิ่งปานใดพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า บ่ เฮาก็บ่ค่อยมีเวลาก็บ่ค่อยว่างนำแน่พี่น้องเลยเนาะ อาจมีเวลาก็ได้มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชมนำกันนั่นแหละ เนาะพ่อแม่พี่น้องทางช่องเฮาเฮาก็ทำ ทำแบบ อยากให้ออกมาดีที่สุดนั่นแหละอยากให้พ่อแม่พี่น้อง ติดตามและก็รับชมนำกันเนาะทางพ่อน้องปาบ่ได้พี่น้องเลย ก็อยากให้ แบบเบิ่งชมนำกันเนาะแต่ละภาคส่วนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ทาง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำพี่น้องเด้อ เนาะ ช่วงนี้ก็ทำคลิป ออกมาอยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะด้วยกัน อาจจะมีสาระบ่มีสาระ เนาะ คลิปทางพ่อน้องปาล์มก็ได้พี่น้องเลยเนาะ บางบางสิ่งบางอย่างก็อยากให้มันมีสาระหลายกว่าพี่น้องเลยเนาะก็ดูแค่เป็น บางสิ่งบางอย่างเพราะว่าพ่อน้องปาล์มเนี่ยก็ถ่ายทั่วไปพี่น้องถ่ายไป เห็นยังพ่อน้องปาล์มก็ถ่ายเนาะเพราะว่า อยากให้ เอฟ ซี เบิ่ง นำกัน เอฟ ซี หลายๆส่วนหลายๆภาคส่วนนั่นแหละเนาะแต่ว่า ก็ถ่ายไป เรื่อยๆอะไรพี่น้องเลยเนาะจนกว่ามันจะผ่าน กฎผ่านเกณฑ์พี่น้องเลยเนาะทางพ่อน้องปาล์มก็ได้อยาก ทำให้เต็มที่ ออกมาดีที่สุดนั่นแหละเนาะถ้าหยังก็ได้พี่น้องเลยเนาะก็อยากให้มีสาระ มื้อนี้ก็ ทาง พ่อน้องปาล์ม หรือว่าบ่าวบอย Channel พี่น้องเอ้ย ก็ไปถ่ายสาวรจนามื้อนี้ก็เพิ่นได้พูดไทย โอ้หลายคำพี่น้องเอ้ยเนาะก็อยากให้ เอฟ ซี เข้าไปรุ่น เข้าไปพังน้ำกันว่าเพิ่นพูดหยังแน่เพิ่นเว้าหยังแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ หลายอย่างหลายอย่างก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อยากให้เข้าใจกันเนาะเรื่อง แบบนี้ก็ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ดูชม ทางพ่อน้องปาล์มก็ดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะ ดูสามสิบวิสี่สิบวิก็ว่าไปพี่น้องเอ้ย หรือว่าหนึ่งนาทีเนาะ ก็ดีใจพี่น้องเอ้ยค่ะ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชม ก็ถือว่าสุด ภูมิใจแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณนำที่ว่าบ่ลืมกันพี่น้องเนาะทางพ่อน้องปาล์มก็เฮ็ดพยายามให้คลิปให้มันผ่าน กฎเกณฑ์ของ YouTube นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็พยายามทำคลิป ให้มันผ่านทุกสิ่งทุกอย่างอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิ พาพ่อแม่พี่น้องไป พังสาวรจนาพูดไทยเลยเนาะ ก็บ่ซักษาเสียเวลาพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องพัง จัก สิบ จักสองสามนาทีพี่น้องหรือว่าแนวใดก็ ไปรอพังในต้นคลิปแล้วก็ท้ายคลิป เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็อยากให้พังน้ำกันพี่น้องเลยเนาะ อ่ากสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยบ่ซักษาเสียเวลาพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่พ่อแม่พี่น้องเฮาสิ รอนานพี่น้องเลยอ่ะ ไปเลยพ่อแม่พี่น้องโดย
ฮ้อนแฮงอันนี้พี่น้อง
แมน
จะจันยันยันอยู่มาแต่ละมื้อเนาะ
แมน
อ่ะทั้งนี้เพิ่นบ่ค่อยไปหากินเนาะ บ่ค่อยกินแมงจักจันว่าซั่นซะอ่ะ
แม่น
กินของป่าสบายดีเด้อ
ก่อนอื่นก็สบายดีก่อนเด้อ
สวัสดีพี่บอยพี่เวียง
โดยอ่ะ
โดย
เป็นจังไหนวันนี้อากาศร้อนไหม
ร้อน
ร้อนเนาะ
อืม
อากาศร้อนพี่น้อง
อากาศร้อน
เราบอยลองพูดไทยกับอ่าน้องรจนาดูที่บ่อย
บ่อยๆก็พูดไทยไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ
เนาะ สาวรจนากินข้าวกับอะไรวันเนี้ย
กินข้าวกับปลานิล
อ๋อกินข้าวกับปลานิล
อร่อยไหมปลานิล
อ่ะ
อร่อย
อร่อยเนาะ
อืม ทำยังไงกินอ่ะ
ต้มกิน
อืมต้ม
ต้มกิน ต้มยำหรือว่าต้มธรรมดา
ต้มธรรมดานี่แหละ
อืม
พอยังกินแบบอ่ารสจัดจ้านไม่ได้ใช่ไหม
อยากต้มยำก็มันไม่มีใบมะกรูด
อ๋อใบมะกรูดไม่มีเลยเหรอ
อืมไม่มี
ไม่มี
หมู่บ้านไม่ไม่ได้ปลูกกันนะ
ไม่ ไม่ได้ปลูก
อ๋อ ที่หมู่บ้านนี้ไม่ได้ปลูกใบมะกรูดมีแต่
มีแต่ใบมะนาวอย่างเดียว
อืม
มะนาวอย่างเดียว
มีแต่ใบมะนาว ข่าตะไคร้ ปลูกไหม
ปลูกอ่ะ
อืมก็พอได้
อยู่อยู่ตลาดตรงนี้เขาไม่ได้ขายพวกอ่า เครื่องเคียงพวกกันใบมะกรูดอะไรไหม
ไม่ได้ค่ายอ่ะ
อ๋อเป็นตลาดที่บ้านนอกเนาะชนบท
อื
ไม่ค่อยขายของแบบนี้
ม
ขนาดปลานิลเรายังซื้อขึ้นมาแต่ที่นู่นเลยเนาะ
เลย
บางวันก็มีบางวันก็ไม่มีปลานิลกันเนาะ
ใช่อ่ะ
อ๋อ
อืม
บางวันก็มีบางวันก็ไม่มี
บางวันก็หายากเนาะหากินยากคือว่านะ
เพื่อการเป็นอยู่แบบว่ามาอยู่ลาวนี่แบบ หนักไหมแบบ
หนัก
อืม
หนักเนาะ ต้อง ดิ้นรนมาก
คันไม่ชู่ก็ไม่ได้กิน
อื
โอ้
ม
ทำให้สู้ไม่ได้กิน
ถ้าไม่สู้ก็ไม่ได้กิน เราต้องสู้ทุกอย่างเนาะมันจะได้กินแบบ อืม
เคยเคยคิดมาก่อนไหมว่าจะเป็นแบบนี้
ไม่ได้เคยเลยค่ะ
อ๋อไม่ได้เคยเลย
ไม่เคยคิดเลย
อ๋อ ตอนตอนที่เขามาถ่ายแรกๆตอนที่ เขาบอกเสนอะไรมาถ่ายนี่แบบเคยพูดแบบว่าเออ อยากจะกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นไหมเคยไหม
เคยค่ะ
เคยเหรอ
อื
แต่ว่าตอนนั้นเขาไม่ได้ถามเรื่องว่าเราจะกลับยังไงเนาะ
ม
เขาไม่ได้ทำ
อ๋อ
เลย
อืม
แค่เขา
ก็ต้องอยู่แบบนี้แหละค่ะ
อืม
อ๋อแค่ถามว่าเออเป็นคนมาจากไหนอยู่จังหวัดอะไรเฉยๆ ตอนนั้นก็เขาก็ไล่ไล่ข้าวเนาะ มีข้าวเนาะมาให้เนาะ
ข้าว มาม่าเอามาให้
เขาบอกเซนเข้ามาสองครั้งไม่ใช่เนาะ
อืม
แม่นช่องครั้ง
สองครั้งเนาะ ครั้งแรกจะอ่ามีผมเข้ามาด้วย
อืม
อ่ามาถือกล้องให้เขา
อืม
ไปก่อนครั้งแรกเคยเข้ามาอยู่ตอนที่เลี้ยงกบอยู่ตรงนี้เนาะ และต่อไปเขาก็จะได้ข้าวมาให้ และแบบว่าอ่าอยู่บ้านน้องรจนานี่แบบ มันไกล ไกลตัวเมืองแล้วก็ไกลแถวยูทูบเบอร์อยู่มาก
ใช่ ไกลมาก
ก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยมีหลายช่องเข้ามาอ่า
ๆครับ
ก็เลยแบบจะส่วนมากจะเห็นแต่อ่าทีมงานของพวกเรา
เดินมาตั้ง เพื่อจะนั่งรถมากับสองสามชั่วโมง ก็จะมาถึง ถือว่าไกลพอสมควรพี่น้อง
ดีแน่นะ
<laughs>
ยังบ่ฮู้ชื่อเบิดบ่
มันจำอะไรก็มี
อ่ะ
ถ้าจำชื่อยังบ่ได้เนาะบ่ได้คอยมาเรื่อยปานใดวะ
บ่ได้เห็นหน้าค่ะ
อื
อ๋อทาง
มบ่ค่อยเห็นหน้า
ทางวาวทางวาวี
พูดไทยหน่อยสิ
จำ
เขาไม่ได้มา
จำ
เออ
ดุ
จำจำเพลงวาวีไว้เลยอ่านักร้องลัง
เอ้ยเนาะ
พูดไทยพูดไทย
เอ้ยข่อยพูดไทยไม่เป็น
พูดไทยไม่เป็นบ่วาวี คลิปนี้ก็จะอยากอันนั่นในจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจะบอกไทยหยอกสาวรจนาน้องรจนาเพิ่นพี่น้อง
แมน แมน
เอฟ ซี วัดจุกูทุกคน บางเทื่อบางที่ก็อาจจะ ตกลาวไปน้ำเฮาก็ได้
แมน
แนวอันคนลาวเนาะ
แมน
คนลาวเฮาก็สิเว้าภาษาไทยคล่องแคล่วดีก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
โดย แม่น
แมน
มันก็มีบัตรผิดบัตรพลาดกัน
ขนาดไปทำงานอยู่ไปทำงานอยู่ไทยแต่กี้เพิ่นก็ยังหัวได้พี่น้องเอ้ย
แม่พ่อแม่พี่น้องเลย โดย
เว้าบ่ถึงเนาะ
แมน
พูดไม่ถูกอะไรเนาะ อยู่อัน ชลบุรีนี่อ่าอยู่ติดทะเลไหม ติดไหม
ติดทะเล
ใกล้ๆเนาะ ที่อยู่อ่าเคยไปหาปลาหาอะไรอยู่แถวทะเลไหม
ไม่เคย
ไม่เคย อ๋อ แต่ทุกวันนี้แถวนั้นมันเป็นแบบเอ่อ ความเจริญเนาะมันเจริญมากแล้วแถวนั้นทุกวันนี้ เพราะว่าบาง หลังๆบางสองเอ่อสามปีหลังนี้ทางหมอเวียงก็ไปทำงานอยู่ที่นู่นอยู่ ก็ เจริญมากแถวนั้น ได้ไหมเพนไปหาหน่อไม้วันนี้
ได้
ได้เนาะ อ๋อ
ได้เยอะไหม
ไม่เยอะอ่ะ
อืม
ไม่เยอะเท่าไหร่
พอ
พอพอได้กินเนาะ
พอได้กินแรง กินเย็นกินแรงอ่ะ
กินตอนเย็น
<laughs> นอนเย็น
กินตอนเย็น บ้านบ้านเราก็จะเป็นตอนแดง
พูดไปก็ลืมไปเนาะภาษาไทยกัน
เอาโว้ย
บ่บ่อยได้ตัวที่เว้าเก่งก็อยู่ไทย
ดีดีแล้ว
เรื่อยเนาะบ่บ่อย
มีอาหารปัดเปลี่ยนกันไป
ได้ได้
จะได้นั่น
ก็เปลี่ยนอาหารด้วย
จนลุงกินข้าวหมดกี่กล่องแล้วลุง
หมดช่องกล้องแล้ว
สองกล่องแล้วโอ้แสดงว่ากินเยอะนะเนาะ
อืม อืม
กินเยอะแล้วหมดสองกล่อง
คัน ไม่ให้กินก็
ลอง
ร้องไห้
อื
ร้องไห้โอ
ม
้